ดไวท์ ยอร์กสนับสนุนอูไน เอเมรี่ผู้จัดการทีมในพรีเมียร์ลีกเพื่อพลิกสถานการณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจทำสถิติพรีเมียร์ลีกจบอันดับที่ต่ำที่สุดเท่าที่เคยมีมา ในขณะที่พวกเขาอยู่อันดับ 8 ก่อนวันสุดท้ายของฤดูกาล ซึ่งทีมของเทนฮากชนะเกมลีกน้อยกว่าครึ่งในฤดูกาลนี้ และต้องตกรอบแบ่งกลุ่มในแชมเปี้ยนลีกอย่างน่าผิดหวัง การคว้าแชมป์ FA คัพในสัปดาห์หน้าอาจจะทำให้บรรยากาศรอบๆโอลด์แทรฟฟอร์ดดีขึ้น แต่คงต้องรอดูกันต่อไปว่า นั่นจะเพียงพอที่จะช่วยให้เทนฮากอยู่ต่อได้หรือไม่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังมองหาความเป็นไปได้ในการหาคนมาทดแทนเทนฮาก โดยมีแกเรต เซาเกตกุนซือทีมชาติอังกฤษ และโทมัส ทูเกิลผู้จัดการทีมบาเยิร์นมิวนิกที่มีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจ แต่ดไวท์ ยอร์กเชื่อว่าอูไน เอเมรี่อาจเป็นคนที่พลิกสถานการณ์ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ หลังจากทำได้อย่างยอดเยี่ยมกับแอสตันวิลล่า อูไน เอเมรี่ซึ่งทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังกับอาร์เซนอลและต้องแยกย้ายกันไป ก่อนจะกลับมาอีกครั้งในเดือนตุลาคม 2022 และสามารถพาแอสตันวิลล่าจบอันดับที่ 4 ในพรีเมียร์ลีกผ่านเข้าไปเล่นแชมเปี้ยนลีกเป็นครั้งแรก แอสตันวิลล่ามีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยม ดไวท์ ยอร์กอดีตกองหน้าวิลล่าและยูไนเต็ดกล่าว อูไน เอเมรี่เป็นผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยม มีประสบการณ์มากมาย และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการพาวิลล่าขึ้นไปติดท็อป 4 ผมเล่นให้วิลล่ามา 10 ปี และพวกเขามองว่าตัวเองอยู่ใน 6 อันดับแรกของพรีเมียร์ลีกในแง่ของประวัติศาสตร์ ดังนั้นการได้กลับมาเล่นแชมเปี้ยนลีกคือจุดที่พวกเขาควรจะอยู่ ผมคิดว่าเขาสมควรได้รับคำชมเป็นอย่างมาก และบางทีนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจมองว่าเขาเป็นผู้จัดการทีมในอนาคต เขาเป็นกุนซือที่ครบเครื่องและน่าประทับใจมากในฤดูกาลนี้ ถ้าเขาสามารถพาแอสตันวิลล่าติดท็อป 4 ได้ ก็ลองนึกดูว่าเขาจะทำอะไรกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้บ้าง ดไวท์ ยอร์กรู้สึกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของเอริก เทนฮากตกต่ำเป็นอย่างมาก และยังกล่าวว่าทีมขาดโครงสร้างและเอกลักษณ์ คนเราไม่ได้ตาบอด ดไวท์ ยอร์กกล่าวเสริม สิ่งที่พวกเขาทำในสนามดูเหมือนจะขาดโครงสร้างและเอกลักษณ์ ทุกครั้งที่คุณเปิดทีวี คุณไม่แน่ใจว่าจะดูอะไร คุณมักจะเห็นสิ่งดีๆ แต่บางครั้งคุณก็เห็นสิ่งที่น่าเกลียดจริงๆในระหว่างนั้น ดูเหมือนว่าจะไม่มีช่องว่างระหว่างดีกับแย่ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทีมที่กำลังดิ้นรนไม่สามารถมีได้ วิธีที่พวกเขาเล่นดูน่าเบื่อจริงๆ คุณต้องทำให้แน่ใจว่าผู้คนจะรู้ว่าบทบาทเฉพาะของพวกเขาคืออะไร แต่ผมไม่เห็นแบบนั้น มีเกมที่คุณคิดว่านักเตะไม่ฟังสิ่งที่ผู้จัดการทีมพูด ทุกคนก็แค่ทำหน้าที่ของตัวเอง